คอลัมน์ กาแฟดำ หลากหลายเรื่องอื้อฉาวการเมืองระดับสูงสะเทือนทั้งเกาะสิงคโปร์ เรื่องอื้อฉาวกำลังกระทบชื่อเสียง ความสะอาดสะอ้านทางการเมืองของสิงคโปร์ครั้งใหญ่ เรียกว่าเป็นเรื่องร้อนที่สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วเกาะกันเลยทีเดียว เพียงในช่วงสัปดาห์เศษๆก็มีเรื่องราวที่โยงถึงความประพฤติมิชอบ ทั้งด้านคอร์รัปชันและผิดศีลธรรม เริ่มด้วยการสั่งจับรัฐมนตรีคมนาคมกับมหาเศรษฐีชื่อดังคนสนิท ตามมาด้วยการเปิดเผยว่าประธานสภาและสสหญิงต้องยื่นใบลาออก เพราะมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาว วันต่อมาก็มีสสพรรคฝ่ายค้านคู่หนึ่งต้องยื่นลาออก เพราะความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องเช่นกัน ทำให้เกิดคำถามขึ้นทันทีว่ามาตรฐานแห่งธรรมาภิบาลของสิงคโปร์ที่เคยได้รับการกล่าวขวัญว่ามีความโดดเด่นจนได้รับชื่นชมระดับโลกนั้นกำลังสั่นคลอนอย่างแรงหรือไม่ เรื่องเสียหายที่มาเป็นชุดๆอย่างนี้ทำให้เกิดคำถามว่าฐานะอำนาจทางการเมืองจะถูกบั่นทอนมากน้อยเพียงใด หรืออาจกระทบต่อเสียงสนับสนุนของประชาชน ต่อพรรค People Action Party หรือ พี เอ พี พรรคกิจประชาชน ที่ครองอำนาจมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า หรือตลอดเวลา หกสิบสี่ ปีที่ผ่านมาอย่างไร มิหนำซ้ำยังจะเกิดความกังขาว่า เมื่อเกิดเรื่องทำนองนี้ แล้วนายกรัฐมนตรีหลี่เซียนหลงจะสามารถส่งมอบตำแหน่งผู้นำให้กับทายาททางการเมืองได้ตามกรอบเวลาที่กำหนดได้หรือไม่ สัปดาห์ก่อน ประธานรัฐสภา ตันฉวนจิน วัย ห้าสิบสี่ ปี และสมาชิกสภานิติบัญญัติ เฉิงลี่หุย วัย สี่สิบเจ็ด ปี ต้องประกาศลาออกจากพรรค และสมาชิกสภานิติบัญญัติอย่างกระทันหัน โดยข่าวทางการแจ้งว่าสาเหตุที่ต้องจากลาอย่างฉับพลันนั้น มาจากความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสม ตันฉวนจิงแต่งงานแล้วมีลูกสอง ส่วนเฉิงลี่หุยแจ้งในประวัติทางการว่ายังเป็นโสด หลังจากนั้นเพียงวันเดียว สมาชิกระดับแนวหน้าสองคนของพรรคแรงงาน ดับเบิลยู พี ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านหลักของสิงคโปร์ ก็ยื่นใบลาออกจากตำแหน่ง เหตุผลคือความสัมพันธ์นอกสมรส สสฝ่ายค้านชื่อรีออนเปเรรา วัย ห้าสิบสาม ปี หนึ่งในสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เก้า คนของพรรคในสภานิติบัญญัติ เก้าสิบสาม ที่นั่ง สสหญิงที่โยงกับเรื่องนี้คือนิโคเซียวัย สามสิบหก ปี เธอมีตำแหน่งเป็นประธานปีกรุ่นเยาว์ของพรรคที่มีประวัติการทำงานด้านนี้ที่โดดเด่น ทั้งสองต้องลาออกหลังจากมีวิดีโอปรากฏทางออนไลน์ ซึ่งแสดงให้เห็นพฤติกรรมที่สนิทสนมกันเป็นพิเศษ ทั้งคู่แต่งงานแล้วและมีลูกสองคนทั้งคู่ เรื่องเสียหายร้ายแรงในสภาเกิดขึ้นเกือบจะต่อเนื่องจากอีกคดีหนึ่งที่ร้อนแรงไม่น้อยไปกว่ากัน เพราะเพียงแค่สัปดาห์ก่อนหน้านั้น ปปช.หรือหน่วยงานเฝ้าระวังการต่อต้านการทุจริตของสิงคโปร์ จับกุมเอส อิสวาราน รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคม และอ่องเบงเซง นักธุรกิจโรงแรมพันล้าน ด้วยข้อหาที่มีข้อสงสัยว่ามีพฤติกรรมส่อไปในทางทุจริตประพฤติมิชอบ ทั้งสองคนมีบทบาทสำคัญในการนำแกรนด์ปรีมาสู่สิงคโปร์เมื่อปี สองพันแปด ชาวสิงคโปร์ได้รับแจ้งข่าวด้วยความตกตะลึงพอสมควร ว่านายอิสวรานถูกขอให้หยุดทำหน้าที่รัฐมนตรีระหว่างการสอบสวน รองนายกรัฐมนตรีรอเรนวอง บอกกับสื่อท้องถิ่นว่าการสอบสวนการทุจริตดำเนินไปอย่างเต็มที่ทั่วถึงและเป็นอิสระ และจะไม่มีการซุกไว้ใต้พรม ไม่มีรายละเอียดว่าทั้งสองคนมีการกระทำที่ผิดกฎหมายเกี่ยวกับคอร์รัปชันอย่างไร แต่เห็นชัดว่าเป็นการร่วมมือระหว่างรัฐมนตรีและนักธุรกิจระดับชาติที่เกี่ยวโยงกับผลประโยชน์ทางธุรกิจที่พัวพันกับการใช้อำนาจในหน้าที่ค่อนข้างชัดเจน เท่านั้นยังไม่พอ กรณีของรัฐมนตรีกับพ่อค้าคู่นี้มีขึ้นหลังจากรัฐมนตรีอาวุโสอีกสองคนถูกสอบกรณีเช่าบังกะโลในยุคอาณานิคมในย่านหรูในราคาต่ำกว่าตลาด แม้ว่าผลการสอบสวนจะไม่พบความผิดของรัฐมนตรีมหาดไทย เคชอนมากาม และรัฐมนตรีต่างประเทศ วิเวียนบาลากิสนันก็ตาม แต่กรณีกลับจุดประกายให้เกิดการถกเถียงอย่างเผ็ดร้อน เกี่ยวกับการเลือกปฏิบัติ และความโปร่งใสของการเมืองสิงคโปร์ขึ้นมาอีกวาระหนึ่ง ตลอดเวลาที่ผ่านมา พรรค พี เอ พี ได้ชูความสะอาดบริสุทธิ์ในการบริหารประเทศ โดยอ้างมาตรฐานทางศีลธรรมอันสูงส่งของนักการเมืองของฝั่งรัฐบาล และยังยืนยันว่าระบอบการปกครองแบบสิงคโปร์สามารถทำให้บ้านเมืองเจริญก้าวหน้า ร่ำรวย มีระเบียบแบบแผน สงบเรียบร้อย และปราศจากเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับการบริหารและศีลธรรม แต่พอเกิดเรื่องเหล่านี้ขึ้น ก็เท่ากับเป็นการทำลายภาพลักษณ์เดิมต่อหน้าต่อตากันเลยทีเดียว นายกหลี่เซียนหลงออกแถลงข่าวและตอบคำถามด้วยการยืนยันว่าจะลงโทษผู้กระทำผิดอย่างรุนแรงและตรงไปตรงมา และยังสำทับว่าเมื่อรัฐบาลเอาจริงกับเรื่องไม่ชอบมาพากลเหล่านี้อย่างโปร่งใส ก็เท่ากับเป็นการยืนยันว่าระบบของเรามีประสิทธิภาพ สามารถจับสิ่งที่ผิดจากกรอบได้อย่างทันท่วงที และย้ำว่ามาตรฐานระดับสูงของความเหมาะสมและความประพฤติส่วนบุคคล เป็นเหตุผลพื้นฐานที่ชาวสิงคโปร์ไว้วางใจและเคารพพรรค พี เอ พี แต่นักวิจารณ์ก็มองว่ามีอะไรที่ซ่อนอยู่ใต้พรมมากกว่านี้หรือไม่ ที่ผ่านมาผู้นำทางการเมืองสิงคโปร์ยังไม่ยอมให้มีกฎหมายที่กำหนดให้เปิดเผยรายได้และทรัพย์สินต่อสาธารณะ โดยผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ข้าราชการระดับสูง และสมาชิกในครอบครัวที่ใกล้ชิด ที่ผ่านมาสิงคโปร์ติดอันดับที่ ห้า ของประเทศที่มีการทุจริตน้อยที่สุด ในดัชนีการรับรู้การทุจริตล่าสุดของ Transparency International รัฐบาลสิงคโปร์ยืนยันมาตลอดว่า วิธีหนึ่งที่ป้องกันพฤติกรรมฉ้อราษฎร์บังหลวงนั้น ก็คือนโยบายการจ่ายเงินเดือนคนระดับรัฐมนตรีด้วยตัวเลขเจ็ดหลัก แต่นักวิเคราะห์มองว่าเพราะพรรคการเมืองเดียวครองอำนาจมายาวนานตลอด จึงเป็นเรื่องยากที่จะใช้กลไกของการตรวจสอบอย่างเป็นธรรม เหตุการณ์ล่าสุดยังทำให้เกิดข้อสงสัยว่านายกหลี่จะส่งมอบตำแหน่งให้กับทายาททางการเมืองได้เมื่อใด ปีนี้หลี่อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี เป็นนายกรัฐมนตรีมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ หรืออยู่ในอำนาจมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว ได้มีการวางตัวนายกใหม่แล้วคือรองนายกและรัฐมนตรีคลังรอเรนวอง แต่เมื่อเกิดเรื่องอื้อฉาวที่สั่นคลอนสถานภาพทางการเมืองของรัฐบาลรุนแรงเช่นนี้ จึงเกิดคำถามว่าจะมีการปรับไทม์ไลน์ของการส่งมอบอำนาจต่อไปอย่างไรหรือไม่ ล่าสุด เซียเคียนเปงได้รับการเสนอชื่อเป็นประธานรัฐสภาคนใหม่ของสิงคโปร์ เซียได้รับการเสนอชื่อในที่ประชุมรัฐสภาครั้งต่อไปในเดือนสิงหาคม หลังการลาออกของตันสวนจิน ก่อนหน้านี้เซียเคยถูกมองว่าเป็นตัวเก่งในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่วันนี้นายกหลี่ต้องให้แน่ใจว่าคนที่จะมานั่งเป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ จะต้องมีประวัติที่ขาวสะอาด พอที่จะฟื้นคืนความเชื่อถือของพรรคในสายตาประชาชนให้จงได้ คอลัมน์ กาแฟดำ